เปิดปฏิกิริยา วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย เข้าหา ชัชชุอร โมกศรี สตาร์คนดังของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังโชว์โหดเสิร์ฟเอซ 9 แต้มติดในเกมที่พบกัน วันที่ 2 กันยายน 66 เปิดปฏิกิริยาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย เข้าหา บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี สตาร์คนดังของ ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีม โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุลหลังโชว์โหดเสิร์ฟเอซ 9 แต้มติดในเกมที่พบกัน ย้อนกลับไปยังเกมดังกล่าว ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลียไป 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-12 25-7 25-11 ทำให้ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มเข้ามาเล่นในรอบ 2 หรือรอบ 8 ทีมสุดท้าย หลังจบเกมดังกล่าวนั้นบรรดาผู้เล่นของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย หลายคนต่างพากันเข้ามาขอถ่ายรูปกับบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี นั่นสะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาชื่นชมและให้การยอมรับในด้านผลงานการเล่นในสนามมากแค่ไหน